สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาชวนทำเค้กกาแฟสูตรคีโตค่ะ เป็นสูตรแบบง่ายไว้แบ่งทานกับกาแฟตอนเช้าอะนะคะ ยังไม่ถึงกับเป็นแบบที่ไว้ใช้ในโอกาสพิเศษค่ะ รับรองว่าง่าย หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยนะคะ เตรียมชงกาแฟสำเร็จรูปทั่วไปสัก 4-5 ช้อนโต๊ะ กับน้ำร้อนอีก 2 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้ละลายเข้ากันดี รอไว้ค่ะ ใช้เนยแท้ 1/4 ถ้วยตวง หรือประมาณ 60 กรัม เข้าไปวอร์มในไมโครเวฟสัก 45-60 วินาที แล้วใช้โอกาสที่เนยร้อนนี้ ใส่สารให้ความหวานลงไปคนให้ละลาย ของน้าแจงใช้อิลิทริทอลครึ่งถ้วยตวงนะคะ ถ้ายังไม่ละลายได้ดีพอ ก็อาจจะนำเข้าไปวอร์มในไมโครเวฟเพิ่มเติมได้ครั้งละสัก 30 วินาที หรือถ้าใครใช้สารให้ความหวานที่ละลายง่ายกว่านี้ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วใส่ไข่ไก่ขนาดเล็กที่อุณหภูมิห้อง 4 ฟองลงไป คนผสมให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าใครใช้ไข่ไก่ขนาดใหญ่ ก็อาจจะลดลงเหลือสัก 3 ฟองนะคะ จากนั้นใส่วิปครีมที่อุณหภูมิห้อง 150 ml ลงไป คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ การใช้ส่วนผสมที่เป็นอุณหภูมิห้อง จะทำให้คนส่วนผสมให้เข้ากันได้ง่ายกว่านะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ใส่แป้งมะพร้าวครึ่งถ้วยตวงลงไปค่ะ ถ้าใครไม่ชอบแป้งมะพร้าว เปลี่ยนเป็นแป้งอัลมอนด์ใช้ 2 ถ้วยตวงนะคะ ตามด้วยผงฟูอีกสัก 2 ช้อนชา ถ้าใครใช้เนยจืดให้เติมดอกเกลือลงไปเพิ่มสักนิดหนึ่งนะคะ คราวนี้ก็แค่คนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี ถ้ามีบางส่วนของแป้งเป็นก้อน ใช้พายยางลงไปจัดการได้ค่ะ ข้อดีของแป้งมะพร้าวก็คือมีราคาที่ย่อมเยาวกว่า ใช้ในปริมาณที่น้อยกว่านะคะ ที่สำคัญก็คือมีคาร์บต่ำมาก ข้อเสียก็มีค่ะ คือความอร่อยที่อาจจะน้อยกว่า และ texture ที่หยาบกระด้างมากกว่านะคะ เมื่อทุกอย่างผสมกลมกลืนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เติมน้ำกาแฟเข้มข้นที่เราชงพักไว้ลงไปได้เลยค่ะ คนผสมให้เข้ากันเป็นครั้งสุดท้าย ก็นำลงเทใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ จะเป็นพิมพ์แบบไหนก็ได้ค่ะ วันนี้น้าแจงใช้เป็นพิมพ์กลมขนาด 1 ปอนด์นะคะ นำเข้าอบใช้ไฟบนล่าง 175 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30 นาที หรือก็ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้าน เช็คสุกได้ด้วยการใช้ไม้ปลายแหลมแทงลงตรงกลาง ถ้าไม่มีของเหลวติดขึ้นมา ก็ถือว่าสุกแล้วล่ะค่ะ สามารถตัดแบ่งรับประทานได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็หอมอร่อยแล้วค่ะ แต่เพื่อความเป็นสิริมงคล น้าแจงจะเพิ่มครีมลงไปสักหน่อย ระหว่างที่รอให้เค้กเย็นตัวลงนี้ เราก็จะนำภาชนะกับหัวตีไปแช่เย็นรอไว้ก่อนค่ะ ใช้เนยเค็มประมาณ100 กรัม ผสมกับครีมชีสอีกประมาณ100 กรัม รอให้เขานิ่มลงสักหน่อย ก็ย่อยให้มีขนาดเล็กลงค่ะ จากนั้นเติมวิปครีมอีก100 ml ลงไป ตามด้วยสารให้ความหวานเอาแบบที่ละลายง่ายนะคะ ของน้าแจงใช้เป็นสตีเวียสกัด 20 กรัมค่ะ เพิ่มผงกาแฟลงไปอีกสักนิดนึง เพื่อที่สีจะได้ไม่จืดชืดจนเกินไปนะคะ แล้วใช้ hand mixer ตีผสมจนกว่าจะเข้ากันดี แล้วก็ตีต่อไปจนกว่าเนื้อครีมนี้จะขึ้นฟูค่ะ นำลงมาโปะลงบนหน้าเค้กที่เย็นสนิทแล้วของเราได้เลยนะคะ แต่วันนี้น้าแจงอยากจะทำให้พิเศษสักหน่อย ก็เลยจะเอาเค้กออกจากพิมพ์ก่อน แล้วตัดแบ่งตามแนวขวางออกเป็น2ส่วนค่ะ แล้วจึงค่อยนำส่วนล่าง กลับลงไปในพิมพ์ใหม่ แล้วก็แทรกครีมไว้ตรงกลางสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วจึงค่อยนำอีกส่วนหนึ่ง ปิดทับลงไปนะคะ แล้วค่อยโปะครีมด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครจะตกแต่งเพิ่มเติมด้านบนก็ได้นะคะ แต่รสชาติของครีมสูตรนี้ หอมอร่อยลงตัวอยู่แล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเติมส่วนอื่นแล้วนะคะ อย่าลืมนำไปใส่ตู้เย็นอีกสัก 2-3 ชั่วโมง ให้ทุกอย่างเซ็ตตัวดี แล้วค่อยตัดแบ่งรับประทานนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนในทุกช่องทางค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้าแจงด้วยนะคะ ฝากคอมบูชาของน้าแจงไว้กับทุกท่านด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ